เรื่องทหาร เรื่องประกันสังคมบอร์ดที่มึงไปนั่ง เรื่องการที่มึงจะเอาคนต่างด้าวมานั่งในบอร์ดเอาคนต่างด้าวมาเลือกตรงเลือกตั้ง มึงคือการยกแผ่นดินแล้วมึง ยกให้ตะวันตก ก็ว่าเฮียแล้วอันนี้ยกให้ต่างด้าวกูจะบ้าตาย เรื่องหมอบุญ ที่เคยยกยอปอปั้นด้อมฟินต่างๆว่าหมอบุญคือวีรบุรุษนู่นนี่นั่นสุดท้ายโกงเงียบเข้ากะลาไปอีก นี่ปกป้องหมอสุพัฒน์ ปกป้องหมอสุพัฒน์เดี๋ยวมึงก็ได้เป็นหมอบุญอีกคนหนึ่งหมอบุญรอบสอง แล้วเดี๋ยวได้บุดหัวเข้ากะลาอีกรอบ โอ้โห ช่วงโค้งสุดท้าย เผยไพ่เล่นเรื่องประกันสังคม อยากจะจัดการเรื่องประกันสังคม ก็เลยไปจัดการเรื่องตึกสกายนาย แต่เสือกโง่คนเขาจับได้ว่ามึงเป็นรัฐมนตรีแรงงานได้นะ ตอนที่มึงโหวตอนุทินน่ะมึงเป็นรัฐมนตรีแรงงานได้นะแถมมีเวลาตั้งสองปี แต่ไม่เป็น ยกให้อนุทินไปจัดการตอนนี้มาขอจัดการส้นตีน นะฮะ ตอนยกมือให้อนุทินมึงขอกระทรวงแรงงานขอกระทรวงกลาโหมได้ไหมมึงขอได้แต่มึงไม่ทำ ทีงี้มาบอกว่าขอจัดการนู่นนี่นั่นต่างๆไม่มีอำนาจบ่นหาส้นตีนอะไร นะครับโง่เองไง นะเออคิดไม่ทันไม่ใช่คิดไม่ทันอ่ะ ไม่มีควายไม่มีวัวปน นะฮะ ไม่มีปนเลยอ่ะมันล้วนๆเลยอ่ะนะครับมันเนื้อล้วนๆเลยอ่ะนะ นะครับ เออผมก็ไม่อยากด่าหรอกพี่ตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ ด่าเฮียก็สงสารเฮีย ด่าควายก็สงสารควายไม่รู้จะด่ามันยังไง นะฮะเออนะครับ แม่งคือแบบ นะฮะสงสัยเวลาด่าคนอื่นว่าโง่เนี่ยต้องเปลี่ยนจากคำว่าโง่เป็นคำว่าส้มแบบที่พี่คนนี้เขาพิมพ์ละ มึงเป็นรัฐมนตรีได้มึงไม่ขอล่ะถ้ามึงคิดเพื่อชาติจริงๆอ่ะแสดงว่าอะไร แสดงว่ามึงไม่ได้เล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมาไอ้เท้ง ถ้ามึงเล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมามึงต้องเล่นแบบศุภจี ศุภจีเข้ามาคือทำงานอย่างเดียวไม่ได้พูดการเมืองไม่ได้ด้อยค่าใครแล้วก็ล่าสุดศุภจีก็พูดว่าแต้มเข้ามาแต่ไม่ได้ทำงานให้อนุทินแต่ไม่ได้เข้ามาทำงานให้ภูมิใจไทยแต่เข้ามาทำงานเพื่อประชาชนทุกคนที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่แต้มทำ ถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงเข้าไปเป็นนั่งกระทรวงแรงงานไหมมึงได้ผลงานไหม มึงเข้าไปนั่งกระทรวงกลาโหมไหม มึงทำได้หมดเลยแต่มึงไม่ทำเพราะอะไรเพราะมึงคิดแค่ จะหลอกใช้อนุทินนู่นนี่นั่นต่างๆให้เดินเกมต่างๆสุดท้าย มึงดูถูกหนูเกินไป นะฮะ บุคลิกหนูเนี่ยนะครับ มึนๆพูดจาดูเหมือนตลกขบขันนู่นนี่นั่นต่างๆแต่เขาไม่ได้อ่อนประสบการณ์เหมือนที่มึงอ่อนกันหรอก แล้วพอเสียเหลี่ยมให้หนูก็มาบอกว่า ผมเล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมาถึงแม้ว่าใครจะด่าว่าผมโง่แต่ผมก็จะเล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมึงไม่ได้ตรงไปตรงมามึงเหลี่ยมแต่มึงเหลี่ยมสู้เขาไม่ได้ มึงก็ไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับที่ปรึกษามึงเนี่ยไอ้ทอนเองไอ้ทีมเองนะครับ ไอ้ต๋อมเองอะไรก็ดีเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมันอับอายขายขี้หน้าหมดเลยเพราะสามคนที่มารวมกันแม่งยังโดนปั่นหัวได้ขนาดนี้ มึงมีกรรมการในประกันสังคมหกคนในช่วงสองปีที่ผ่านมาไม่ทำเฮียอะไรเลย นะครับ ในบอร์ดมีสิบห้าคนทั้งที่มึงมีสื่อในมือเพียบ แถมมึงยังเสือกยกมือเห็นด้วยในการเพิ่มงบสมทบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมึงต้องโดนด่าหนักๆพวกมึง มึงไม่ห้ามพิพัฒน์ให้นั่ง economic class อะมึงอยู่ในบอร์ดอะมึงมีอำนาจในการที่จะพิจารณาว่าเดินทางไปไหนประชุมอะไรมึงไม่ทำอะมึงอยู่มาจะสองปี แล้วมาตีเบาสุดท้ายก็คืออะไรโดนโป๊ะแตกคืออะไร เป็น กลุ่มที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำแอปแปดร้อยห้าสิบล้านล่มอีก ทั้งประกันสังคมไม่ดีก็มีมึงอยู่สองปีมึงทำอะไรอ่ะมึงจะมึงด่าประกันสังคมมึงก็ต้องโดนด้วย นะครับตัดตรงตัดสูตรอย่างเงี้ยถามว่า มึงนั่งบอร์ดอ่ะมึงไม่ห้ามกันเหรอ หรือมึงก็ได้ด้วย มึงก็มีสูตรไหม มึงอย่ามาพูดเลยแต่มาตีเนียนต่างๆมึงพูดไม่ครบไง นะครับ ประกันสังคมที่โดนด่าทุกวันนี้มึงก็ต้องมีส่วนร่วมในการโดนด่าด้วยถ้ามันจะด่าเพราะมึงก็นั่งอยู่ในบอร์ดอ่ะ นะฮะ ใช่พี่มันได้ด้วยไงมันได้สูตรด้วยที่มันตัดแต่มันได้ด้วยไงมันเลยเงียบไง มึงไม่รู้เหรอว่าทำไมเขาถึงเอามึงมานั่งเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มึงตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่มึงเจอเนี่ยคำถามคือทำไมมึงต้องมาเล่นตอนตอนตอนเลือกตั้งมึงอยู่มานั่งสองปีมึงไม่ทำหาเลยเลยทำมึงนั่ง ทำหอยอะไรอยู่ นะฮะ โอ้โหเกี้ยวกาดกับค่าสูตร ประกันสังคม แต่พอเรื่องต่างด้าวเป็นกรรมการร่วมบริหารกองทุนสองล้านล้านเงียบเลย ผมก็ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่เลือกส้มนะฮะ คุณจะได้บอร์ดประกันสังคมที่ออกนอกระบบแล้วได้ต่างด้าวมานั่งในบอร์ดครับ นะฮะพี่เคขอบคุณมากครับผมนะคุณจะได้ประกันสังคมที่ออกนอกระบบครับพอออกนอกระบบนายจ้างก็ไม่ได้แคร์ประกันสังคมเขาเขาจะเอาคนออกนอกระบบเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วประกันสังคมก็มีต่างด้าวมานั่งแล้วก็ชิบหายครับทีนี้ นะครับขอบคุณมากครับพี่นิมนัทนะครับผมนะฮะ มึงสนับสนุนนโยบายให้สิทธิ์ต่างด้าวเป็นบอร์ดสิ่งที่จะเกิดตามมาคืออะไร ต่างด้าวจะได้สิทธิ์โหวตและการเป็นบอร์ดจะเกิดอะไรขึ้น แรงงานต่างด้าวคิดเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกันตน ถ้าได้สิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดจะเปลี่ยนทันทีเลย มันจะเข้าไปแทรกแซงและเปลี่ยนกองทุนเงินทดแทน มันจะเข้าไปแทรกแซงและเปลี่ยนระบบหลักประกันสุขภาพที่เคยเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าว กองทุนฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานกองทุนบำเหน็จบำนาญภาครัฐกองทุนองค์การกึ่งรัฐกองทุนประกันว่างงานกองทุนคุ้มครองแรงงานกองทุนอุตสาหกรรมเฉพาะ มึงคิดเฮียอะไรอยู่ส้ม มึงคิดเฮียอะไรอยู่ มึงคิดไหม นะฮะมึงคิดไหมนะครับไอที่สปสชเงียบจ่ายตังค์ให้ เอ็น จี โอ ไปแล้ว เอ็น จี โอ มันทำหาอะไรให้กับประเทศชาติบ้างมีไหมขอสักอย่างนี้ที่มันทำให้ประเทศชาติเกิดประโยชน์มีอะไรบ้าง เรียกร้องประนามกองทัพ เพราะกองทัพไม่ยอมรักษาทหารเขมรที่บาดเจ็บเข้ามาในฝั่งเรา ปัญญาอ่อนจะปฏิรูปประกันสังคมส้นตึก เล่นประกันสังคม นะฮะเรื่องทุจริตยอดความเสียหาย ยอดความเสียหายและทุจริต ที่ข่าวมันออกเนี่ย แม่งมีน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มึงไม่พูดไอ้สิ่งที่มันได้ เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสียหายเท่าไหร่ไอ้ที่พิพัฒน์นั่งเครื่องบิน business class เสียหายเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่มึงไม่ได้พูดว่าประกันสังคมมีส่วนที่ลงทุนและได้กำไรเท่าไหร่ มึงต้องพูดให้ครบ นะครับเพื่อให้ได้รู้ แต่นี่มึงพูดแล้วมึงก็บอกว่าพังทั้งระบบแล้วมึงไปปฏิรูปแล้วมึงปฏิรูปยังไงเอาต่างด้าวมานั่งอย่างนี้เหรอ ไอ้สำนักข่าวเดอะสันดานหยาบก็พยายามโอ้โหลงข่าว อวย <coughs> พายุน้ำแข็ง พายุน้ำแข็งทำรากฐานสั่นสะเทือนนู่นนี่นั่นหาเหวไม่รู้ตอนนี้พายุน้ำแข็งเจอต่างด้าวเป็นบอร์ด ไล่ส้มอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านกับประวัติ ไอ้ดิวที่ดูถูกคนแก่อีก จากพายุน้ำแข็งกลายเป็นลมตดเลยมึงทีนี้ ไอ้ยุทธก็โดนขุดไล่ส้มหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านดิวก็โดนขุดประวัติพ่อแม่ครอบครัว ชิบหายเลยทีนี้ไอ้จากพายุมาดีๆปุ๊บกลายเป็นลมตดเลยทีนี้หาเรื่องใหม่ไม่ทันแล้วแล้วอีกเจ็ดวันเลือกตั้งแล้ว ตอนนี้ ไม่รู้จะหาเรื่องใหม่ยังไงแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆครับผมนะฮะ คงไม่คิดไม่ฝันว่าจะโดนเขาแฉ เรื่องประกันสังคมเรื่องต่างด้าวในวันที่ใกล้เลือกตั้งขนาดนี้ ไม่มีมติค่ะเราไม่มีมติ ในเรื่องของการให้บอร์ดมาค่ะ นโยบายข้อที่สิบสี่ของทีมประกันสังคมก้าวหน้าปรับเงื่อนไขการรับบำนาญบำเหน็จของแรงงานข้ามชาติเข้ากับสภาพการทำงานรวมทั้งปรับเงื่อนไขให้แรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้ส้นตีน พรรคประชาชนไม่มีนโยบายให้แรงงานข้ามชาติเป็นบอร์ดประกันสังคมหยุดบิดเบือน เหมือนที่มึงเอาทัวร์มาลงกูแล้วมากดรายงานเพจกูนั่นแหละแล้วก็บอกว่า fake news fake news fake news ตอนนี้เป็นไงล่ะ มึงไม่ได้ fake news หรอกมึงตอแหล มึงทอแหล สุดท้ายคุณเท้ง ก็งัดไม้ตายในช่วงเจ็ดวันสุดท้าย ที่ไม่ว่ากูจะพูดอะไรกูต้องพูดไปก่อนเพื่อให้มันได้ นะฮะ ผมขอประกาศว่าถ้าไม่สามารถทำตามที่พูดไว้ จะลาออกจากตำแหน่ง อะไรที่ตระบัดสัตย์ต่อประชาชนเราจะไม่อยู่ในตำแหน่งนายกต่อแน่นอน เท้งครับภูเก็ตครับเป็นไงบ้าง เท้งครับไหนบอกว่าจะ ไม่สร้างระบบอุปถัมภ์ไงฮะ พี่เอ๋ขอบคุณมากๆครับผม นะฮะ เท้งครับลำพูนเป็นไงบ้างครับ เท้งครับ มันมีหลายอย่างมากเลยนะครับที่มึงทำแล้วมึงมึงมึงพูดแล้วมึงทำไม่ได้เนี่ย เยอะมากเลยนะครับเท้งสสสี่สิบกว่าเขตที่มึงพูดอะนะฮะ แก้น้ำท่วมแก้ไขดินสไลด์ง่ายนิดเดียวเพียงแค่เลือกพรรค เยอะแยะมากเลยครับมึงยังมีหน้าที่จะมาบอกว่า ผมลาออกจากตำแหน่งเหรอครับ แต่มึงก็ไม่ได้ตำแหน่งหรอก แต่ไม่เป็นไรครับทุกสิ่งเยียวยาได้ด้วยผลโพลของด้อมส้ม ราชภัฏโพล เท้งนำโด่งนั่งนายกร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด เอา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 โอเคเอา เยียวยาจิตใจกันไป และตอนนี้ก็โดนหลายฝ่ายแฉหนักมากเพราะ digital footprint และการกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นล่าสุดลุงชู ลุงชูข้างบ้านก็ออกมาเล่นอย่างหนักหน่วงผมก็ไม่ชอบลุงชูหรอก นะครับ แต่ว่าลุงชูก็ออกมาได้ถูกจังหวะพอสมควร จนคุณน้ำแข็งก็ดิ้นพล่านและบอกว่าฝากไปบอกคุณชูวิทย์ด้วยว่า ดีใจด้วยที่สามารถหายจากมะเร็งและกลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้อยากให้คุณชูวิทย์ใช้ช่วงชีวิตที่กลับมาจากความตายได้ อยากให้ใช้อย่างมีความสุขและเป็นประโยชน์สาธารณะนี่แหละครับสิ่งที่คุณชูวิทย์กำลังแฉพรรคส้มว่าเฮียยังไงเนี่ยคือเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ คุณไอซ์ไม่ต้องไอ้นี่หรอกครับเพราะคุณไอซ์ก็แฉคนอื่นเขาตรวจสอบคนอื่นเขาแต่พอคุณไอซ์โดนตรวจสอบเองคุณไอซ์บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง ยกตัวอย่างเช่นบอร์ดประกันสังคมของฝั่งส้ม ที่ทำแอปแปดร้อยห้าสิบล้านล่มแล้วก็โยนความผิดปั่นกระแสแล้วก็ดันออกนอกระบบอันนี้ก็เฮี้ยเหมือนกันครับ แต่ไม่เป็นไรครับด้อมส้มไม่เชื่อครับ ด้อมส้มไม่เชื่อครับ นะมันไม่มีจริงๆนะครับ ด้อมส้มจะเชื่อเฉพาะ สิ่งที่ อยู่ในจินตนาการเช่นวังคอมเพล็กซ์ของสมศักดิ์เจียมที่บอกว่าในหลวงรัชกาลที่สิบจะเปลี่ยนสนามหลวงอะไรก็แล้วแต่เป็นวังคอมเพล็กซ์ เออสนามม้า จะเปลี่ยนสนามม้าเป็นวังคอมเพล็กซ์ นะฮะทุกวันนี้ เข้ากะลาไปแล้ว ท่านเปลี่ยนเป็นสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนได้มาวิ่งออกกำลังกายนู่นนี่นั่นต่างๆด้อมจะเชื่อเรื่องไฮเปอร์ลูป ด้อมจะเชื่อว่าธนาธรนั่งรถกลับจากบุรีรัมย์มากรุงเทพแค่ไม่กี่ชั่วโมง ด้อมจะเชื่อว่าหมอบุญเป็นหมอที่ดีที่สุดในใจด้อมส้ม ด้อมจะเชื่อว่าพิธามีรุ่นพี่ที่ก่อตั้งบริษัทไฟเซอร์ ด้อมจะเชื่อว่าพิธามีบ้านของคุณยายที่อยู่ในพระตะบอง ด้อมจะเชื่อว่าพิธาเนี่ย สละตัวเองเข้าไปโดนแก๊สน้ำตาตอนชุมนุมของด้อมสามกีบ ด้อมจะเชื่อว่าซอยบินซื้อของบินแต่ละบินไม่เกินสองล้านจำนวนสี่บินเพราะทำเชื่อเพื่อประชาชน ด้อมจะเชื่อว่าการไม่อุ้มการบินไทยคือสิ่งที่ดี ด้อมจะเชื่อเรื่องของการเอาประกันสังคมออกนอกระบบเพราะว่าไม่อยากให้ราชการมันควบคุมต่างๆแต่ด้อมไม่รู้ว่าออกนอกระบบแล้วถ้าเกิดว่าประกันสังคมบริษัทต่างๆขนคนออกนอกประกันสังคมมึงเช่นเดียวกันมึงจะหาลูกค้าจากไหน แล้วด้อมก็ชอบดึงดราม่า นะฮะโดยการมาพูดเหมือนที่สสพูดในสภาแล้วก็ลามไปถึงเด็กว่า เราหนูอ่ะ หนูต้องไปทำงานไกลบ้าน เรียนจบมาอยากอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านก็ทำไม่ได้ หางานไม่ได้หรอก มันไม่ได้มีพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ด้วยซ้ำ ในขณะที่พ่อแม่ก็แก่ลงเรื่อยๆคนรุ่นใหม่ก็ต้องไปไกลขึ้นเรื่อยๆ พูดแล้วมันก็เศร้า มัน มีพื้นที่หมดแล้วครับ ถ้าหนู ฉลาดพอแล้วก็ขอโทษนะครับ สิ่งที่ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีกำลังจะทำ ก็กำลังจะทำให้หนูไม่ต้องไปทำงานไกลบ้าน นะฮะ ส้มเป็นรัฐบาลพวกมึงมีหนาว อ๋อยินดีมากเลยครับยินดีให้ส้มเป็นรัฐบาลครับผม นะฮะกลัวซะเสียแต่ว่าจะโดนจับออกหมดทุกคนก่อนในพรรคกลัวจะไม่เหลือใคร นะครับคือจริงๆอะผมหนาวแน่นอน แล้วผมจะบอกให้นะถ้าส้มเป็นรัฐบาลอะสลิมหนาวหมดแหละ คุณหนาวกันแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยนะถ้าส้มเป็นรัฐบาลน่ะหนาว หนาวเลยแหละนะครับเพราะอะไรครับลุ้นว่าประเทศชาติจะชิบหายวันไหน โอ้โหลุ้นเลยทีนี้มึงเขมรจะบุกเมื่อไหร่มันจะสู้ยังไงมันจะเอาทัพเรือประมงไปสู้ไหมโอ้โหหนาวเลยทีนี้กูสั่นเลยนะ นะฮะ กูอยู่แบบหนาวหนาวร้อนๆเลยนะครับผมนะเออขนลุกเลยขนลุกแบบไม่ใช่ปวดขี้ด้วยนะ นะฮะมันจะเอาเรือประมงไปรบไหมมันจะบอกไอ้เซนไหมคุณเข้าใจกองทัพเชิงรุกไหมเซนเซนคุณเข้าใจการทูตเชิงรุกไหม เราไม่จำเป็นต้องมีกองทัพคุณก็เองก็ไม่จำเป็นต้องมีกองทัพคุณจะมีไว้ทำไมเราไม่จำเป็นคุณอยากได้อะไรคุณบอกผมสินะฮะ เราไม่จำเป็นต้องปิดด่านคุณคุณเข้ามาเลยเพราะเขตแดนคือเรื่องสมมุติ คุณเข้าใจไหมว่าเขตแดนคือเรื่องสมมุติคุณเข้ามาเลยเซนคุณจะมาตั้งหาอะไรคุณก็ตั้งไปไม่เป็นไร เพราะเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติ นะฮะ กูหนาวอยู่แล้ว ทฤษฎีเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติเนี่ยมึงขายชาติได้เลยเพราะเดี๋ยวชาติจะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะไอ้เซนมันเอาไปหมดอะ ไอ้เซนมันชอบไอ้เซนมันชอบโอเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติเหรอโอ้ยชอบเลย นะ ของั้นงั้นงั้นถ้าเป็นเรื่องสมมุติเราเราขอยึดได้ไหม เอางี้ไหม พิธา ด้อมส้มที่พูดว่าเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติอะ ขอบคุณครับพี่เอ๋ เอางี้ได้ไหมขออนุญาตเอารถไปจอดได้ไหม ขออนุญาตเอารถไปจอดอ่าอ่าในบ้านมึงได้ไหม ก็มึงบอกว่าเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติกูขออนุญาตเอารถไปจอดเอางี้นะถ้าเกิดว่าใครไม่มีที่จอดแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านของไอ้พวกด้อมส้มน่ะ ไปจอดรถที่บ้านพวกมัน เอาอย่าซีเรียสสิเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติอย่าซีเรียสที่ เออจอดเข้าไปในบ้านอะไรก็ได้พี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะไปบอกมันว่าแล้วมึงจะทำกำแพงบ้านหา ประเทศไทยจะมีกำแพงกันไอ้เขมร มึงบอกว่าไม่ต้องมีเขตแดนเป็นเรื่องสมมุติแล้วมึงจะล็อกประตูบ้านหา มึงเปิดเลยมึงเอากำแพงมึงออกเปิดเลยเดี๋ยวกูไปตั้งแคมปิ้งหน้าบ้านมึง กูบอกเลยว่าถ้าส้มเป็นรัฐบาลหนาวแน่นอนมันหนาวจริงๆเพราะมันต้องมาลุ้นกับเรื่องพวกนี้ไง นะครับ ชิบหายเลยนะไอเซนนี่โอ้โหรักไตหาเลย นะฮะ วันๆไม่ทำอะไร นะครับแม่งประดิษฐ์วาทกรรมสุดท้ายแม่งเข้าตัวเองนะฮะ นี่ขนาดไม่ได้มีของเขมรนะ ขนาดไม่ได้มีของเขมรมันยังเข้าตัวเองขนาดนี้พี่คิดดูแล้วกัน นโยบายไม่พูด เสนอแต่เรื่องความขัดแย้งเป็นหลัก นะชี้นิ้วใส่ว่าคนนี้เทาคนนี้ไม่เทา สุดท้ายโดนตำรวจรวบไปสองแล้ว สมเพชชิบเป๋งเลย แยกประชาชนออกจากเจ้า นะฮะขอบคุณพี่เอ็มครับผมนะฮะแยกประชาชนออกจากเจ้า แยกเด็กออกจากพ่อแม่ แยกทหารผู้น้อยออกจากทหารชั้นผู้ใหญ่ แยกผู้ประกันตนออกจากสำนักประกันสังคม แยกสำนักประกันสังคมออกจากราชการ แยกดินแดนทางใต้ให้เป็นอิสระ เป็นแคว้นปาตานี มึงนี่มาพร้อมกับความชิบหายและความแตกแยกจริงๆนะไอ้พวกเวร นะฮะ แล้วมานั่งประดิษฐ์วาทกรรมว่าคนที่ขวางส้มมาจากคนที่เสียประโยชน์ใช่ครับ ใช่ครับ คนที่ขวางมึงก็คือคนที่เสียประโยชน์เสียประโยชน์อะไรครับ เสียประโยชน์ที่ประเทศชาติมันจะได้รับไงครับ เพราะถ้ามึงมาเนี่ยประเทศชาติเสียประโยชน์แน่นอน กูไม่รู้ว่ามึงจะยกแผ่นดินอะไรให้ใครกูไม่รู้ว่ามึงจะบ้าขนาดไหนกูไม่รู้มึงจะบริหารยังไง มึงจะเปย์จนประเทศเจ๊งไหม เพราะขนาดบริษัทพ่อมึงเนี่ยยังเจ๊งเลยและแต่ละคนเนี่ยด้อมส้มแต่ละคนเนี่ยชอบจังเลย มีสัญลักษณ์แต่ละคนเนี่ยสัญลักษณ์ตีเมียทั้งนั้นเลย นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับพี่ เพราะสิ่งที่ส้มโดนบีบ ทีละหมากทีละหมากทีละหมากที่ต้องเดินเนี่ย พี่จะเห็นได้แบบเป็นสเต็ป ตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ ศาลก็วินิจฉัยนะครับ คือ สิ่งที่ส้มโดนวางเหยื่อเอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่วางแผนมา เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ แต่มันโดนล่อเหยื่อมาเป็นปีแล้วมันก็โง่ แล้วสุดท้ายมันก็ต้องมาเถียงกับตัวเองเถียงกับ digital footprint กับตัวเองแล้วหาเหตุผลมาปกป้องตัวเองความคิดตัวเองไม่ได้ ตอนเนี้ยนะครับหลายๆคนก็เริ่มหงุดหงิดเริ่มเศร้าเริ่มบ้า เพราะตอนที่มันจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็โดนปิดประตูหมากตัวที่หนึ่งคือ ศาลวินิจฉัยซ้อก่อนหนึ่งหนึ่งสองเขาเรียกว่าซ้อก่อนบ่อนทำลาย ทำให้มันต้องมาบอกว่าเราจะไม่แตะหนึ่งหนึ่งสอง ปิดประตูเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองไปไม่มีทางแก้ได้ ข้อที่สองคือปิดประตูหมวดหนึ่งหมวดสอง มันพยายามไปสร้างวาทกรรมว่าหนึ่งหนึ่งสองคือกฎหมายอาญาไม่เกี่ยวอะไรรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเขาก็เลยบีบให้มันต้องตอบว่ามึงจะยุ่งกับหมวดหนึ่งหมวดสองไหมมันก็เลยยอมรับว่ามันจะไม่ยุ่งก็ปิดประตูทำให้มันยอมรับเองว่ามันจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองอ่ะจบไป ไม่พอแค่นั้นยังบีบให้มันกลับมารักสถาบันด้วย บีบให้มันไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองบีบให้มันไม่แตะหนึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองเพื่อให้มันตอบกับสังคมเมื่อมันตอบไปแล้วคำตอบนั้นจะเป็น digital footprint ใช่ไหม แล้วยังบีบให้มันกลับมาพลิกลิ้นรักสถาบันรักทหารทำให้เด็กรุ่นใหม่กลับมา โอ้โหเบื้องบนนี่อะไรจะสุดยอดขนาดนั้น บีบอย่างที่สามคืออะไรรู้ไหม มันเคยจะเอาต่างด้าวมาเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ก็บีบให้มันตอบว่าตกลงแล้วมึงจะเอายังไงจะมี ต่างด้าวมาเลือกตั้งหรือไม่มี ไอซ์และชนกก็ยอมรับไปแล้วบีบตัวที่สามครับคือให้มันยืนยันให้มันพูดกับสังคมว่ายืนยันว่าไม่มีนโยบายให้ต่างด้าวมาเลือกบอร์ดประกันสังคม โดนบีบอีกแล้ว เขากลับมันตอบสังคมไปแล้วนะหนึ่งคือมันจะไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองสองคือมันมันจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองสามคือมันเป็นจงจงรักภักดีต่อจากนี้มันจะแซะไม่ได้แล้วนะ สาม คือมันยืนยันแล้วว่าจะไม่เอาต่างด้าวมานั่งบอร์ดประกันสังคมนี่แหละ เขาเรียกว่าบีบทีละ step ให้มันตอบกับสังคมเพราะการตอบของมันจะอยู่ในคลิปวิดีโออยู่ใน digital footprint ตลอดไป นะครับ ข้อที่สี่คือทำให้มันโดดเดี่ยวจากพรรคอื่น เพราะถ้ามึงแตะหนึ่งหนึ่งสองหรือนิรโทษ พรรคอื่นก็จะไม่เอาด้วย step ต่อมาคือผูกคอมันไว้ด้วยคดียุบพรรค ดึงส้ม แกนนำที่ถูกไอ้ธรถีบออกมาซึ่งรู้วงในเอามาเป็นพยาน ความหมายคือหมายถึงว่าคนที่โดนไอ้ธรถีบ ที่อยู่ในพรรคส้มไม่ว่าจะเป็นหมอนงหมอนิวที่โดนถีบออกมา คนเหล่านั้นแหละมันจะเกิดความแค้นเอามันมาแฉซะเพื่อให้เกิด digital footprint และถ้ามันเป็นรัฐบาลเหรอ ก็เอามาเป็นพยานซะ เพราะมันรู้วงใน นะครับเพราะนั้นเมื่อเป็นพยานในสิ่งที่ส้มทำไม่ดีสามารถร้องศาลได้ทันทีศาลก็จะรับ นะฮะ พอศาลรับคำคำร้องปุ๊บก็จะสั่งให้มันหยุดงาน มึงก็เป็นรัฐบาลได้แป๊บเดียวมึงก็ทำงานไม่ได้ สุดท้ายคือ ทำให้มันทะเลาะกับความคิดตัวเองโดยทะเลาะกับ digital footprint ของมันทะเลาะกับวิธีคิดเดิมของมันทะเลาะกับสิ่งที่มันเคยพูดเอาไว้แม่งปวดหัวชิบหายเลยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ น่าสงสารจริงๆผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยนะครับ พี่ก็นั่งดู แล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นมากินเฉยๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะ ไอ้พวกเวรพวกนี้เดี๋ยวมันก็ชิบหายไปเองด้วยตัวมันเองครับไม่มีใครทำอะไรครับมันทำตัวเองครับขอบคุณมากครับผม อ่ะนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะฮะวันจันทร์ไลฟ์เหมือนเดิมนะครับวันจันทร์พุธศุกร์ไลฟ์เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้มันเป็นไปตามระบบ นะฮะเออนะครับจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆนะครับผมนะขอบคุณคุณแม่แหม่มมากๆนะครับขอบคุณพี่ติ๋มนะครับพี่เอนะฮะพี่บีนะครับพี่ธนิดา นะครับนะฮะพี่แฟรงค์นะครับผมนะฮะพี่สิรินนะครับพี่ถุงผ้าเฟลิซินพี่จ่าติ๊กป้าขวัญ พี่กระต่ายดำพี่เล็กพี่ใกล้ลุ่งนะครับพี่ช่างไฟสุดหล่อนะฮะพี่พัฒสอนนะครับพี่เจ้าเจ้านะครับนะขอบคุณมากนะครับเจ๊ขอบคุณเจ๊หงด้วยนะฮะ พี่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 ครูพี่รัตนะครับพี่ดอมพี่เอ็ม นะครับพี่พีพีพี่กุ้งนะครับพี่แพทพี่ผุษดีนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับก็มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกทุกทุกท่านที่สนับสนุนการเคาะจอเข้าใจการพิมพ์คอมเมนต์ต่างๆนะครับสิ่งที่กบมโนพูดไปทั้งหมดนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องจริง นะครับโปรดใช้วิจารณจักรยานในการรับชมและรับฟัง นะครับก็ฟังคร่าวๆฟังสนุกๆไปนะครับที่เหลือก็นะให้เรายึดที่จุดสูงสุด นะครับเพราะว่าเรายึดที่จุดสูงสุดเนี่ยสบายสุดแล้วนะครับขอบคุณพี่ไทเกอร์มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแอดมินนะครับพี่บีพี่ไทเกอร์พี่แจ็คนะครับพี่น้อยนะครับพี่แมวนะครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่ดูแลห้องนี้เป็นอย่างดีนะครับผมนะฮะเอาด่าผมขี้โม้ไม่เป็นไรครับผมนะเรื่องของมึงครับไอ้ควายนะแค่นั้นเอง นะครับก็ตามนั้นครับผมนะฮะวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราก็ทำในสิ่งที่เราต้องแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด นะครับรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงจะยอมตายไหมให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา